สวัสดีจ้า มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะคือเก่านะจ๊ะเนาะ มื้อนี้น้องสิพามาผัดกับข้าวเช้านะจ๊ะ อันปีนี้ก่อนเพิ่นอยากกินผัดถั่วงอกใส่เลือดหมูนี่เนาะจ้ะเนาะใส่เต้าหู้นี่จ้ะก็ได้ถั่วงอกมาจากตลาดเมื่อวานเนาะจ้ะ ก็ต้องผัดแต่เช้าเพราะว่าเอาไว้ดนบ่ได้เนาะถั่วงอกเนาะจ้ะ ก็มีเลือดจ้ะ มีหมูสามชั้นปนกับเนื้อหมูเนาะจ้ะ มีเต้าหู้จ้ะ กับน้องบ้านน้องก็สิใส่ต้นหอมหลายนะเด้อจ้ะมักกินเนาะจ้ะ พริกชี้ฟ้าบ่มีน้องก็ใส่พริกแดงจินดาในหั่นจ้ะ อันนี้ก็พริกน้ำปลาบักนาวบีบไว้กินเนาะแล้วแต่ผู้มัก เครื่องก็นี่ล่ะจ้า ซอสฝาเขียวแล้วก็มีน้ำมันหอยชูรส รสดีแล้วก็น้ำตาลนิดนึงเนาะจ้ะกระเทียมนี่จ้ะ นี่จ้ะต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเร่งด่วนน้องก็บ่ได้หั่นให้เบิ่งนะจ้ะเนาะ ก็ มาพามาเบิ่งก็ตอนมันแล้วแล้วเนาะจ้ะเนาะก็เลยบ่ได้หั่นให้เบิ่งจ้ะก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อมันเร่งด่วนเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ฟ้าวเฮ็ดก็เลยฟ้าวหั่นไว้ตั้งแต่เช้าพู้นจ้ะ เดี๋ยวก็สิมาลงมือผัดกันเนาะจ้ะเนาะ น้องก็สิมาทอดเต้าหู้ก่อนนะจ้ะเนาะ เต้าหู้เหลืองมันบ่มีก็ได้เต้าหู้ขาวมาจ้ะค่อยๆเดี๋ยวมันสิแตกจ้ะ เกลี่ยออกจ้ะเกลี่ยออกจากกันจ้ะ ทอดก่อนจ้ะ น้องก็หั่นชิ้นใหญ่แน่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ผัดกระเทียมให้หอมนะจ้ะเนาะ หมูลงเลยจ้ะกระเทียมสิไหม้จ้ะ ถั่วงอกมาจ้ะ เครื่องลงนะ เครื่องลงไปก่อนก็ได้ เพราะถั่วงอกมันสุกไวจ้ะ เอาน้ำในกาวาง เสียดาย เลือดมันลงเลยก็ได้ คลุกให้เข้ากัน ใส่เลือดหลายเด้อจ้ะ ผู้ผัดเพิ่นมักกินจ้ะ พิธีกรเพิ่นมักกินจ้ะ เต็มกระทะอาญะเลยเนาะจ้ะ <laughs> ซิมมันกันนะพี่ แซ่บมาก ใส่ต้นหอมนะจ๊ะ บ้านน้องก็สิใส่ต้นหอมหลายแน่เนาะจ้ะ เพราะว่ามักกินนะจ๊ะ อันนี้ก็อาหารเร่งด่วนตอนเช้าเนาะจ้าเนาะ เพื่อเบิ่งถูกใจก็เฮ็ดตามได้เนาะจ้าเนาะน้องฝากแหน่เด้อจ้าบ้านน้องนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณ FC ทั่วโลกที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะจ้าเนาะ มีหยังก็คอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเด้อขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่มีให้กันเสมอ ขอบคุณ คอมเมนต์ดีๆที่มีให้บ้านน้องนะจ้าเนาะ พ้อกันคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเด้อคันพูด เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยจ้าสวัสดีค่ะ ตักเสิร์ฟเลยจ้ะ ตักเสิร์ฟเลยเนาะจ้าเนาะ